แล้วเรายังก็ยังเมื่อเช้านี้ก็ยังมีเห็น เอ่อมีสมุดมีดินสออะไรเยอะแยะเลยพระอาจารย์
เรียกว่าเครื่องเขียน
ครับเครื่องเขียนใช่ไหมเครื่องเขียนอันนี้อันนี้อันนี้โครงการของใครคิดยังไงเอามาแจกหรือเขาร้องขอไปครับพระอาจารย์
ฮะ อันนี้เราได้สอบถามก่อนที่เราจะขึ้นไปทอดพระป่าว่าทางศูนย์เด็กเล็กต้องการอะไรบ้าง
อ๋อครับครับ
แล้วตอนนี้ทางครูที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กเขาก็เลยส่งรายการมาให้คณะกลุ่มระเบียงบุญของเรา เราก็จัดสรรไปตามที่ทางคุณครูได้ขอมาครบทุกรายการเลย
อืม เอ๊ะผมก็ไม่ได้นับเด็กว่าเด็กนักเรียนน่ะมีประมาณเท่าไหร่โรงเรียนนี้พระอาจารย์
มันเป็นเด็กก่อนก่อนเกณฑ์นะคุณโยมเพราะว่าข้างบนมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่า กว่าท่านเองฮะสี่สิบกว่าคน
สี่สิบกว่าคนอืมตอนเห็นที่มามากินก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นกันโอ้โหเด็กๆทั้งนั้นเยอะๆพวกมันเลยครับเด็กเอ่อ
ดูดูน่ารัก
ครับดูน่ารักครับก็อยากจะให้
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
ครับ อยากให้ อ่า อ่าท่านผู้ชมที่กำลังชมตอนเนี้ยเนี่ยผมเอาภาพเนี่ยภาพที่เอาเด็กๆเนี่ยเอามาให้ดูครับว่ากินกินกันเต็มที่เลยครับอาจารย์ครับ แต่ยังเสียดายวันนั้นไม่มีโอกาสที่ได้ถ่ายถ่ายออกมาไม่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 มีคลื่น
อ๋อบนนู้นจะไม่มีคลื่น
ครับ ไม่มีไม่มีคลื่นครับ
ฮะ
อ่าเป็นกำได
เพราะว่าอยู่ห่างไกลทะเลเลยไม่มีคลื่น มันจะต้องเอ่อมันจะต้องหาเป็นจุดๆเอ่อโดยเฉพาะเอ่อตรงที่ทำครัวกันนะมันจะมีคลื่นนะฮะก็คือ
<laughs>
เอ่อจะไม่มีคลื่นเอ่อทุกที่นะคุณโยมแล้วก็โดยโดยเฉพาะ เอ่อด้านบนเขาวัดเขมรโลงเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ นะก็คือที่เราไปก็ ที่ศาลาที่มีแสงสว่างเป็นพลังงานเอ่อโซลาร์เซลล์ฮะ
อ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นแสงเทียนบ้างเป็นตะเกียงจุดยังเหมือนกับโบราณย้อนไปประมาณ
ืม ครับ
สี่ห้าสิบ
อืม
ปี
ใช่ใช่ครับอาจารย์เห็นแล้วก็
นะ
เห็นแล้วเห็นบรรยากาศก็น่ามีความสุขแม้ทั้งกระทั่งหมู่บ้านชาวบ้านอย่างเงี้ยเห็นเห็นบ้านอย่างเงี้ยพระอาจารย์อ่า
ฮะ ฮะ เจริญพร
ครับเห็นเห็นบ้านแล้วก็ชื่นใจครับ
หลังจากที่เราได้ถวายเครื่องเขียนอุปกรณ์ให้กับน้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย ก็จะเป็นลูกของ คุณไตรลักษณ์นะที่เป็น คุณครูที่ประจำหมู่บ้านของเขมรโลงก็ได้พาเราไปชมภาพบรรยากาศวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวเขมรโลง ซึ่งน้องๆมัคคุเทศก์ก็ได้อธิบายนะให้ฟังถึง หมู่บ้านเล็กๆมีจำนวนยี่สิบเจ็ดหลัง
ครับ
นะแล้วก็มี คณะกลุ่มระเบียงบุญของเราก็ได้มีโอกาสขึ้นไปบนบ้านคุณโยมในการปลูกบ้าน หรือว่า สิ่งที่ อาศัยเขาจะไม่กั้นเป็นห้อง จะปล่อยเป็นห้องโถงห้องใหญ่ๆฮะโยมอยากจะให้เห็นภาพบรรยากาศของของบ้านที่ชาวเขมรลงได้อาศัยอยู่เป็นแบบโบราณมากๆนะฮะโยม
เห็นแล้วก็เห็นบรรยากาศเห็นบ้านแล้วก็น่าอยู่ครับแต่ว่าก็มันก็มีความสุขความสุขอีกแบบหนึ่งครับพระอาจารย์
อ๋อเจริญพรฮะ
ครับครับ
และหลังจากนั้นเราก็ได้ เดินทางลง นะลงจากด้านบนเขาเขมรลงในช่วงระหว่างที่เรากำลัง เดินทางลงเนี่ยระหว่างของการเดินทางมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคุณโยม
โอ้โหครับรู้สึกว่าหนึ่งก็มีความสุขมากความสุขกับการเดินทางการเดินทางแต่ละช็อตแต่ละช็อตเนี่ยโหอยากได้ให้ได้ท่านได้เห็นครับว่า
มันเป็นยังไงฮะ
มันมันลำบากครับมันคือมีรถ
แต่ชอบไหมชอบไหม
โอ้ ประทับใจจริงๆ
ประทับใจ
ครับเอ่อ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอืมผมก็เสียใจเสียเสียดายภาพบางบางคนที่ไม่ได้ภาพเลยเพราะว่า
ตอนนี้ก็ กำลังกลับกันแล้วครับ คณะระเบียงบุญโดย
เอ่อไม่ได้ติดตามไปครับ
ท่านมหามงคลขันติธโร
ก็ได้ภาพเฉพาะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากภู
เฉพาะในรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ในอีกคันหนึ่งนั้นก็เอ่อก็วิ่งตามกันมาครับแต่ไม่มีคนที่อยู่ในนั้นถ่ายได้ถ่ายมาพระอาจารย์ก็มีแต่คนพอมีอายุหน่อย
ก็ท่านใดที่ไม่มีภาพไม่ต้องเสียใจเราจะต้องมี อี พี สอง
ใช่ใช่ครับใช่
เราต้องมีทริปสองแน่นอน
ใช่ครับพระอาจารย์ครับ
ก็ ทิ้งหนูปาไปบ้านพี่กองพี่กองรถรออยู่ที่นั่นนะแล้วก็ส่วนพวกเราอีกคันหนึ่งจะ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปรับที่นู่น นี่บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนลูก บ้านไปทางไหนลูกหมู่บ้านไปทางไหน ไปทางไหนครับ บ้านหนูอยู่ไหน
แล้วทางนี้ไปไหน
ก็ได้
อะไรก็ไปพาไปดิ
พาไปสิอย่าล้มนะล้มฟรีเลยนะไหนไกด์อยู่ไหนไปทางไหนเนี่ยไกด์ ตรงไปเลยนะ
ซ้ายมือนี่คือคือ ของเล่นของเด็กเล็กใช่ไหมคะ
อย่ากระชากเกียร์แรงนะคุณ
โอ้โห
เดือดร้อน
มันมีนะครับบอกว่าโยม
ไม่ใช่โดนหัวเกียร์
พูดแต่ดูไง โยมโยมมันเกียร์อาตมา
อันนี้เป็นช่วงบรรยากาศของการ ลงจาก หมู่บ้านเขมรลงตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเขมรลง
นี่ เสด็จมาตรงนู้นน่ะ
อันนี้เป็นรถที่ใช้สำหรับขึ้นแล้วก็ลงสำหรับ
เอาไปให้พี่กันนะเขาอยาก
ชาวหมู่บ้านเขมรลงนะเป็นสภาพรถอีแตนนะโยมขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อ
ใครคนไหน พี่ซา
ไป อีกเครื่อง
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึง ประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปีพศ สองห้าหกสามบันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดู อยากบอกให้รู้พระผู้พัฒ นา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย สร้างโบสถ์ศาลาให้วัดยากจนนำพระพาคน ไปสร้างโบสถ์ใหม่พระสงฆ์รูปนี้ท่านมีแต่ให้แม่สัตว์น้อย